โอ้
คือถือใหญ่ ขาด สินค้าเขาบ่พังดอกครับ สิพังย้อน
มีดนี่ล่ะ
เฮ้ย อิหยังรู้บ่พี่น้อง เดากับผม ผมว่าเห็ดเผาะ โอ้ เห็ดเผาะมาจากไสน้อยเนาะ อ้าว บ่มีของ
ทุกคนแมงวันก็ตอมเว้ยคนยังบ่ตายเด้
ไผ
แมงวัน
ห้วย ดึงจั่งใดดึงไอ้นี่หลุด ฮะ
อ้าว งานเข้า
มันอยู่ข้างนอกเด้เพิ่น นี่บ่ได้มาจากในกล่องเด้
แถมมาบ่
จั่งว่า มันคือหยังอะ แจ็คหยัง โอ้ย
เสียบ
เสียงไอคือสิงามเนาะคน เนี่ยคือมาแยกต่างหากนี่
จับ เปิด เป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ เฮ็ดงามเนาะ
มันมีกล่องข้างในน่ะ
เพิ่นว่า
ครีเอเตอร์
อิหยังนี่
ยูทูบเบอร์กับครีเอเตอร์เอาติล่ะ สายลิงก์ สายเสียบโตโทรศัพท์กับอันนี้ โอเคบ่
นี่คือหยัง
เปิด
เปิดจั่งใด
นี่เด้ ไมค์
ฮะ มันก็เบิ่งการใช้ให้แหน่ติล่ะ
ไม่